안녕하세요 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโลกโซเชียลของ Yingoil ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ มาในลุคอ่ำใสๆนะคะ เป็นนางโชว์แบบว่าสีตาอ่อนๆ วันนี้ออยจะมาให้ดู eyeshadow ในลุคนี้กันนะคะว่าลุคนี้เนี่ยออยใช้ eyeshadow อะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่าไม่ยุ่งยากนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดใครหาตามซื้อได้เนี่ยก็หาเลยนะคะ เพราะว่า eyeshadow ส่วนมากที่อ่อที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยออยก็ซื้อจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูตัวแรกนะคะ ก็คือจะเป็น สีส้มนะคะออมสีออกพีชพีชอรสอ่อนๆนะคะ เป็นแบบวิงนะคะของ Missha ค่ะ อันนี้เป็นตัวออยซื้อตัว refill มานะคะ เพราะว่ามันถูกกว่าที่ตลับจริงก็ประมาณไม่กี่บาทหรอกแต่แบบ ก็ซื้อแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันถูกกว่าแล้วเราก็ เดี๋ยวมันก็หมดเนาะเดี๋ยวออยจะ swatch สีนี้ให้ดูนะคะนี่ อืมตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเห็นแบบว่ามันจะเป็นเลื่อมๆแบบว่าออกทองๆนิดๆนะคะ อมพีชเบาๆนะคะ ซึ่งออยจะเอาสีนี้เนี่ยนะคะ ลงทั่วเปลือกตาแล้วก็ช่วงหัวตาเลยนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ ที่ออยใช้ในลุคนี้ก็จะเป็นสีหลักนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ Very Me นะคะ ตัวนี้เป็นของ Oriflame นะคะ ออยซื้อจากสั่งจากตล็อกแคตตาล็อกที่เมืองไทยนะคะ ชื่อสีว่า Oriflame Very Me I Envy Coco Grass นะคะ เป็นสีออก Coco Grass นะคะ นี่ อันนี้ในตลับละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ มี สอง สีแบบนี้นะคะ ก็จะบอกว่าใช้ดีมากๆนะคะเนี่ยเห็นไหมออยใช้สี ด้านบนเปลือกตานะคะ เดี๋ยวออยเดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนดึกๆออยจะลงคลิปแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูนะคะออยจะสวัสดสีอ่อนให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบว่า เหลือบๆนิดนึง เพราะว่ามันผสม shimmer อยู่นะคะ แต่ว่าก็เป็นสีที่แบบแต่งง่าย เพราะว่ามันไม่ใช่สีที่เป็นเนื้อ matte เพราะฉะนั้นสีที่เป็นแบบ เอ่อผสม glitter เนี่ยจะเกลี่ยง่ายมากนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันแบบจะเขินจะดูเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวออยจะลองสีเข้มให้ดูนะคะ คือสีนี้นะ นิ้วนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมแป๊บนึงนะคะเช็ดมือก่อน อันนี้คือสี อันนี้คือสีอ่อนนะคะ อันนี้คือสีเข้มเห็นไหมนางก็จะแบบออกเป็นโกโก้โกโก้เหมือนที่นางบอกเป็นชื่อสีของนางนะคะ คือโกโก้ Grass นะคะ แล้วออยก็จะใช้สามสีนี้นะคะ ในการแต่งหน้าวันนี้ ก็เนี่ยค่ะก็ แค่เรามีอุปกรณ์แค่นี้นิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเอ่อเนรมิตให้ เราเนี่ยดูดีขึ้นแล้วก็ดูมีสไตล์ขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยการแต่งหน้าเนี่ยเราต้องมีทักษะเราต้องเป็นมืออาชีพเราต้องเป็น professional เราต้องไปเรียนหรือเปล่าแต่จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าเอ่อถ้าเราเนี่ยไม่ได้แบบว่ารักในการที่เราจะไปแต่งหน้าให้คนอื่น หรือว่าต้องการที่แบบว่าแต่งหน้าออกงานสังคมบ่อยๆอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นที่ต้องเรียนนะคะ อย่างออยเนี่ยบอกตรงว่าออยไม่ได้เรียนนะคะออยคือครูพักลักจำค่ะเพราะว่าตั้งแต่ออยเริ่มเริ่มเป็นนางโชว์เนี่ยก็ตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยออยก็ครูพักลักจำแบบจำจากคนข้างๆมาบ้างจำจากคนนู้นคนนี้มาบ้างแล้วก็ดูในสื่อโซเชียลต่างๆมาบ้างนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าในโซเชียลตอนนี้เรื่องของการ makeup แต่งหน้าอะไรเงี้ยมีให้เราดูกันเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าทำไม ออยไม่ได้เรียนแล้วออยจะมาถ่ายให้ดูทำไมต้องบอกเลยว่าเออ บางคนเขาอยากรู้นะคะเพราะว่าบางวันเนี่ยออยถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็จะถามกันว่าอุ้ยพี่ออยวันนี้แต่งหน้ายังไงคะแต่งหน้าให้ดูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ออยก็จะบอกเสมอนะคะว่าออยไม่ใช่ออมืออาชีพออยไม่ใช่ professional ทางด้าน makeup แต่ว่าก็สามารถที่จะพอแต่งไปวัดไปวาได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ดูแล้วเนี่ยก็นำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะเพราะว่าช่างแต่งหน้าหรือว่าใครที่แต่งหน้าเนี่ยในในสื่อโซเชียลเนี่ยเขาก็จะแต่งเป็นสไตล์เขาแต่ว่าแค่เปลี่ยนลุคให้มันดูเอ่อตามเอ่อตามธีมตามงานต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวเราอาจจะใช้แล้วแบบว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือเป็น guideline ให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ศึกษาไว้ค่ะดูตามโซเชียลต่างๆไว้เป็นเรื่องที่ดีค่ะแล้วก็เราก็นำมาใช้กับตัวเองนะคะครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ถนัดแต่ เมื่อเราทำเป็นประจำเป็นประจำเนี่ยเราก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆค่ะไม่ใช่เฉพาะเรื่องแต่งหน้าหรอกทุกๆเอ่อทุกๆเรื่องเลยค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ทุกคนที่ติดตามแล้วก็ทุกๆการคอมเมนต์นะคะก็ถ้ามีอะไรสงสัยอะไรอยากถามอยากว่าเอ้ยพี่ออยนี่ทำยังไงนี่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวออยก็จะมาทำให้นะคะแล้วตอนนี้มีน้องบอกว่าหนูยังติดขนตาไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวออยจะมาทำคลิปติดขนตาอย่างเดียวให้ดูเลยนะคะก็เอาแบบละเอียดละเอียดไปเลยเนาะโอเคค่ะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และ repost ด้วยนะคะ